โอ้เอาวันนี้โอ้ไม่ถ่ายละครเหรอ
วันนี้ว่างจ้ะ
ตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่อะ
สงครามเวียดนาม
โอ้คบกับเด็กพี่มานานหรือยังเนี่ยฮะ
ก็สี่ห้าปีแล้วครับ
เอางี้ดีกว่าเธอรักจันจีไหมเนี่ย
รักครับ
ถ้ารักจริงหอมแก้มไปดูซิ
เอาได้ครับ
เดี๋ยวหน้าเป็นรูหมด
เอาไปดูเรื่องอะไรคะ
เนี่ยมีข้อไก่ติดเหงือกอยู่เนี่ย
ข้อไก่เดี๋ยวฟันกูเหยิน นี่ข้อไก่ข้อไก่
ดีมากลูกจันจิดีจ้า
ไอ้ตัวนี้มันเล่นเว้ย
วันนี้เนี่ยจันจิเนี่ยต้องมาคอยแบบเป็นกรรมการในการ test บอยแบนด์ เออรู้จักบอยแบนด์ไหมลูก
แดนเซอร์เลย
เอ้าเรานี่เดี๋ยวนะ จันจิพี่บอกอีกครั้งแล้วเนี่ยบุคลิกเธออยู่ตรงไหนฮะเอาออกมา เอาโอ้กินไว้
ไอโอตัวจริงยังไม่ได้อย่างกูเลยไอโอตัวจริงยังไม่ได้อย่างกูเลย
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมสองคน
พี่ พ่อไก่พ่อท้อง ขอดูท่าเต้น cover เพราะว่าจันจิกับมาริโอ
ชื่อเพลงว่า Just Like
พร้อม
ห้าหกเจ็ดแปด
ไป
It's ma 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 It's ma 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 It's ma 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 It's ma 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 ma
บอกเพื่อนคุณหันหันข้างได้ไหมตอนนี้จันจิไม่ไปทำงานแล้วลูก
เพื่อนผมครับเขาเป็นชาวต่างชาติครับ
ประเทศอะไร
เอ่อเอ่อจริงแล้วเนี่ยอยู่อเมริกา
อเมริกาไปทำอะไรที่นั่น
ไปทำด้านการเกษตร
ด้านการเกษตร
ไม่ต้องปูไม่ต้องปูผมจะปูเองอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้ว
สี่สิบสี่ปี
แล้วตอนนี้คุณ อายุเท่าไหร่
สี่สิบสี่
อ้าวนี่มึงอยู่ตั้งแต่เกิดเลยนะเนี่ย
ไปไปมามา
อ๋อแล้วคุณไปเรียนต่อที่ไหนครับ
อเมริกา ไปดูแลด้านการเกษตร
อ๋อ
ที่อเมริกาดินดีมากปลูกอะไรก็งอกงามไปหมด
อืม
ขนาดมะยมรู้ขนาดนี้
อืม
รสชาติเป็นไงถามสิเออ เฮ้ย ไอ้เสื้อลายลุกมาดีกว่า
ไม่ต้อง นิ่งๆเลย
มะยมลูกขนาดนี้
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
หอมหวานน่ารับประทานมาก
อืม
เอามาฝากเอาไปเอามาฝากเอาไป หอมหวานน่า
เออหนูหนู ออกไปเตรียมกันมาใหม่ไป ไป
เอาใหม่เอาใหม่มะยมลูกขนาดนี้หอมหวานน่ารับประทานมาก
รสชาติเป็นยังไง
บอกหอมหวานไปแล้วไง
อ๋อ
หอม
หวาน
เปลี่ยนมุกอื่นนะอีก มะยมลูกขนาดนี้ รสชาติเป็นยังไง
รสชาติเป็นยังไง
หอมหวานน่ารับประทานมาก
เอามาฝากไหม
มันกำลังออกดอก
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปเรียน
รสชาติเป็นยังไง
ผมมาออดิชั่น ออดิชั่น
ไอ้หนูเล่นประจำที่ไหนเนี่ย
ซ้อมแล้วซ้อมอีก ถามอยู่คำเดียวรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง